วันนี้มาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เพื่อนๆผู้ติดตาม เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ พามาบ้านนอกมาเบิ่งข้าวเขียว นะ น้ำออกบ่อ โอ้ ข้าวงามอยู่ด้วยครับนี่ปีนี้ เป็นตามีปลาเนาะ ใส่เบ็ด คือสีม่วน ป่าอ้อยแถวนี้เขาทำอ้อยนะแล้วก็ทำข้าวเนาะ อันนี้มาสักแก้ว เสียงป่า จะไปดูนา มรดกทาง ภรรยา
โอ๊ยรีบเดิน
ใจเย็นน้อง
ไปใครน้อง
เดี๋ยวพา แฟนเพจชมทุ่งก่อน โอ้ งาม อันนี้มีแต่ข้าวหวานนะเนี่ยนาหวาน นาหวานยังงามขนาดนี้
ข้ามสะพานเป็นไหมลูก
น้ำนะครับ โดดเลยด้วยกันเนาะ จอม
ฉันยังไม่ลำบากเท่าฉันเลย
โอ้ลำบากอ้าว อันนี้ทางรถไฟไปเขมร
ตอนที่แม่เป็นเด็กแม่โดดเล่นน้ำสะพานนี่นะ
ทางนี้ไปเขมร คือ
ทางรถไฟสายตะวันออก
อันนี้ขาเข้ากรุงเทพ
ไหลน้ำ
เขาเรียกทางรถไฟสายตะวันออกใช่ไหม
สายตะวันออก
น่าถ่ายรูปเนาะ
เหยียบตรงกลางอ่ะ เหมือนก้าวบันไดน่ะไป ก้าวไปเรื่อยๆอย่ามองต่ำ
กลัว
ไป
ก้าวแซบๆมาเลยลูก โอ้ยหมาใช่จริงๆ
นี่เป็นสะพานทางรถไฟ โอ้ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มาลูกมา
มายิงปลาเลยนะเนี่ย นั่นน่ะ หินทางรถไฟ
เอาไปขัดตัว
ใครอยากได้เอาไปขัดขี้ใคร ไม่ใช่ขี้ของใคร ขี้ของใครของมัน อันนี้ มากับหลวงพ่อ หลวงพ่ออยากเห็นนา ทางรถไฟ เดินบนทางรถไฟ รับรองวันนี้ไม่โดน YouTube แบน งดเรื่องสั้นสักวัน มาดูเรื่องราว เรียลิตี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เมฆน้อย นี่ครับ ทางรถไฟ แถวนี้หนูอย่างหลายเลย เคยมาเห็นเขาใส่แร้ว ดักหนูกัน โอ้ ได้หลายแถวนี้ เขาหาบ่ค่อยเป็นกัน
เหนื่อยแล้วเนี่ย
มาดูนามรดกเขาหน่อย นู่นแหละ ต้นไม้สูงๆนั่นแหละ เดินมาตั้งไกล เขาทักว่าล็อกรถหรือยังวะซั่น โอ้ เราก็คนขี้ลืม กลับไปสิครับ ไปดูว่าล็อกหรือยัง ข้ามสะพานอีกรอบหนึ่ง กลับไปดูว่าล็อกรถหรือยังวะซั่น ก้าวพลาดมีจ๋อม โอเค ล็อกแล้ว โอ้ ข้างทางรถไฟ เป็นตาอ่อยเข้าหนูขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย คือสิคัก ถ้ากลางคืนจ้าง 1,000 มีผู้ใดกล้ามาย่างบ่ครับ อากาศบรรยากาศแบบนี้มืดๆ ต้นไม้สูงๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ โอ้ย ผู้ข้าขอตัวเด้อครับ ดึกๆ ดื่นๆ ย้านครับ คือสิมีผีนี่ไหม นั่นนะ เห็นเป็นหลวงพ่อ นั่นแหละครับ ที่มรดก 10 ไร่ ข้าวเขียว ให้เขาเช่าอยู่ เก็บค่าเช่าอย่างเดียว บ่มีเวลามาเฮ็ดหรอก สิเฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ นาก็ได้ จากบ้านมาโดนแล้ว 20 เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะ 28 29 ปีแล้ว จากบ้านมาโดน โอ้ย ไม่ไปหรอก ข้าวงามอยู่ น่าจะได้ค่าเช่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยปีนี้ โอ้ย จากจุดนี้น่าจะสักไม่เกิน 40 โล ก็ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเขมรนะครับ เนี่ยตรงไปเลยเนี่ย มีนกนำ ไปดูทำไมน้ำ โอ้ย อันนี้เหมือนต้นประดู่หรือเปล่า สูงใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นต้นในเขตที่ของเรา คล้ายๆ หนูกัด น่าจะเป็นทางอย่างนี้ ออยนะ เอาข้าวเปลือกมาโยน โรย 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 แล้วกลางคืนมาจอบ จอบเสร็จกลางคืนเห็นหนูก็ปึ้ง ตุ้ม เสร็จเรา ทริปเที่ยว ตจว. วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณที่สับตะไคร้และติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ